พี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ อ่า หลังจากที่ไลฟ์สดไปว่างหั้น ผู้ใดก็ถามหาอาจารย์ อาจารย์โบ้มาแล้วบัดนี้ มาฮอดแล้วอาจารย์กานต์ชัยมาฮอดแล้วนะครับ วัชรสิทธิ์กานต์ชัย มาพร้อมกับปันปัน <laughs> มาแล้วมาแล้วบัดนี้เดี๋ยวท่าเพิ่นลงรถมานะครับพี่น้อง อาจารย์ข้อยมาแล้ว อาจารย์กานต์ชัยมาแล้ว ได้ฤกษ์งามยามดีเพิ่นสิลงรถบัดนี้ มาเบิ่งกันครับ <laughs> ลูกศิษย์ถ่ายอาจารย์เด้บัดนี้ เอ้า คู่จิ้นนั่นอาจารย์หวังกับแม่ดูไปไสน้อบัดนี้น้อ คุยหยังกันน้อนี่น้อ คู่จิ้นการติ๋ม <laughs> คู่จิ้นการติ๋มพี่น้อง <coughs> ทางนั้นกำลังอั่นกินข้าวพี่น้อง ทาง อ่า ป๋าอำนาจ ทางทีมไฟ เอ้า นี่เด้ผู้เพิ่น พี่น้องว่า
ผู้ใดครับ
อ่า ผู้ใดถ่ายเวที ผู้ใดมาถ่ายอยู่โดมนั่นเบิ่งเบิดว่าซั้น เพิ่นก็เลยว่านี่เด้ผู้มาถ่ายเวทีเพิ่นก็เลยว่าช่องลุงตู่ <laughs> ช่องลุงตู่นี่เบิ่งเบิดตลอดว่าซั้น
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม ครับตลอดครับ
<coughs> พู้นทางพู้นกำลังได้มุมกินข้าวพี่น้องป๋าอำนาจ แม่นุ้ยไป <laughs> นางเอกนุ้ยทำไมไปยืนอันนั้นอยู่ตรงนั้น มาแล้วพี่น้องบัดนี้ ทางพู้นมาแล้ว ลงรถได้แล้ว แต่ว่าอีกผู้หนึ่งบ่ทันได้ลงครับ อีกผู้หนึ่งบ่ทันได้ลงรถ แต่ละคนนี่มีแต่ถือ อ่า ขาตั้งกล้อง ถือกล้องโทรศัพท์ ถืออิหยังมาใส่กันสนั่นหวั่นไหวอยู่ครับ ลงมาเถิดนั่นก็ดาย บ่ลงฮอดรถพี่น้องบัดนี้ เอ้า คือได้ยินเสียงว่อยว่อยย่างไปไสล่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ลงรถได้แล้ว ถือกล้องใส่กันอีกแล้ว
<laughs> บ่มีหยังดอกเรา
อาจารย์ อาจารย์มาแล้ว
เนี่ย ไสล่ะ
เพิ่นให้ตั้งชื่อคลิปว่าวัชรสิทธิ์กานต์ชัยร้ายกว่านักมวย
ติ ป๊าด เราก็สิเอาแบบอย่างนั่นล่ะ บ่แม่นว่าเอาแต่
เฮาเฮาศิษย์ เฮาศิษย์เลาแม่นบ่
แม่นศิษย์เลาเดะนี่ เอาเลาเป็นครูเด้อเดี๋ยวนี้ เรื่องถ่ายคลิปเบิ่งนั่นมาแล้ว
ช่องใหญ่เพิ่นบอกว่าดีแล้วแหละเป็นลูกศิษย์กานต์ชัยว่าซั้น เอา เอาเป็นแบบอย่างแบบใดน้อซั้นดอก
เอาเป็นแบบอย่างเด้อลูก
เอ้า เว้าแนวดีดีก็ให้เว้าแหน่ เป็นแบบอย่างให้ลูกให้เต้านั่นพ่อเอ้ย
พาดพิงอิหยังข้อยบ่ได้เว้าแนวบ่ดี
เอ้า ไสได้หยังมาฝาก
อิหยังล่ะ
คือว่าได้หยัง
ได้อิหยัง
เพิ่นว่าได้หยัง
เอานี่นี่นี่ได้หมากฝรั่งมาฝากนี่
อีอันนี้
อืม
เรื่องบ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นฝากหรอกเพิ่นว่าเราปากเหม็น
อะไรก็ว่า ก็ว่าปากเหม็น
อ๋อ
บ่แม่น
ด่าเพิ่นบ่นี่อันนี้ว่า
เคี้ยวก่อนเคี้ยวมันจะได้แบบว่า
โอ้
ผ่อนคลายสมองแหมหมากฝรั่ง
ขอบคุณครับเพิ่นเอาได้หมากฝรั่งมาฝาก
โอ้แสดงแสดงว่าจะไม่สมอง
มีอยู่หมายถึงผ่อนคลายผ่อนคลาย
เอ้า อาจารย์เพิ่นนี่คือมาว่าข้อยจั่งซั้นแท้อาจารย์แบบใดนี่
เจ้าเป็นคู่แข่งเรา
ป้าขาต่างกล้องไหมมาทานก็ห้าวอีกไหม
ฮ้วยยูทูบเบอร์เนาะมาแล้วพ่อค้ามาแล้วพี่น้องมื้อนี้ได้หยังมาขายอีกน้อนี่เนาะ
บ่แม่นอะ เปาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่เปาพี่น้องค่ะพี่เปามาแล้ว
บ่มีหยังมาขายดอกบ่มีทุน
เออ
เออ เอา
ได้
ถ้าเจ้าบ่
ไป
บ่มีทุนมีแต่กำไร
มีทุน
เออไม่ใช่
ถ้าเจ้าบ่มีทุนบ่ได้สิมี
คิดแล้วบ่ออกว่าจะเอาหยังมาขายเนาะ
แมน
อันนี้อาจารย์อาจารย์น้องๆครับ อาจารย์กานต์ชัยนะครับ
พ่อใหญ่ซะเอิ้นพ่อใหญ่ซะ
ช่องใหญ่ ช่องใหญ่เพิ่นสนับสนุนว่าเลียนแบบเลย อาจารย์กาน
เพิ่นว่าเอาอย่างการใช้การใช้เพิ่นก็โอ๊ะ
กานต์ชัยเอาอย่างกานต์ชัย เอาอย่างแบบใดอายุบ่
บ่
บ่แม่น
บ่ทัน
ล่ะ
บ่ทันจั่งใดก็บ่ทัน
บ่จังได๋ก็บ่ทันจังได๋ก็บ่ทัน
จักสิม้มส่ำเลาบ่จั่งใดอันผู้ผู้เกิด
อืม
หมายถึงร่ำรวยร่ำรวยร่ำซ้ำนี่ล่ะ
รุ่นเนี่ย เออผู้ร่ำรวย
เฮ็ดงานขยันขันแข็ง
เอออันนี้เอาเป็นแบบอย่างอยู่
แบบอย่างน่ะเด้
จักสิรวยหม้องใด
แต่ว่าเรื่องไปวัดนี่ต้องเอาแบบอย่างคือกัน
แต่ว่าสิถูกเลขอีกอยู่
เอา
น้องฝันอีกแล้วเมื่อคืน
เออ YouTube ไม่เห็นรายได้แบบว่าประมาณรายได้แบบว่า
เป็นเงินให้เราเลยติ ประเทศไทยเลยเนาะเงินเงินไทย
มันเฮ็ดแบบใหม่
มันแปลงให้เลย
อืม
ดีแล้วจังสิมาเป็นเหรียญเป็นเหลือในขานไร
ขาดไรเนาะ
เออ
บ่ได้ไล่ยากเดะล่ะเราก็ได้เพิ่นก็คิดให้เราโลดเนี่ย
ก็คิดได้อยู่แต่ว่าในโทรศัพท์พ่อนไปเปิดเบิ่งในคอมมันก็คนละอย่าง
ป้าปัดปัดซื้อมาเท่าไหร่แบบนี้น่ะ
คะ
หาตั้งกล้องใหม่เพิ่นพี่น้อง
พันกว่าบาทจ้ะพันเก้า
ฮะ
มันถือหยังหักโพดเมื่อย
มันถือยากแล้วบัดอันนี้ก็รุ่น
ข้อยซื้ออั่นตัวนี้
นี่เอาจัง
แล้วเดะ
นี่ข้อยซื้อ
สิมันจังใช่ไหม
อันนี้คือบ่สั่งแน่พี่เปาคือบ่สั่งอีกแน่
เจ้าใส่สร้างเจ้าสองอาจอเบใส่เบิร์ด
นี่
อันนี้หนูไม่ได้
ของข้อยนี่หกร้อย
เสียอันหนึ่งแล้วก็อยู่ห้องอันหนึ่ง
อันนี้ เอฟซีซื้อให้เด้อ
ข่อยสิบอกเด้ออันนี้ตั้งแต่รุ่นแรกๆคุณข่อยยังว่าหายเลยอาการ
บ่
ข้อยหกร้อยนั่นน่ะ
แล้วเทื่ออันไปนั่งกินข้าวกินหยังก็
ใช่แล้วค่ะเครื่องตั้งกล้องได้
เครื่องทำมาหากินเดี๋ยวจะเอามาขายอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ลืม นะ เอามาเลยเอามาเลย
เราจะสั่งมา
สองอัน
สักสิบอันเดี๋ยวจะมาค้ากำไร
ขายอีกแล้ว
ข้าโลด
ตั้งกล้องอันเอฟ
ขายตัวเนี่ยเขาขายอยู่เสริมไทยหาร้อยหาสิบคุณ
ซีซื้อให้ค่ะพี่น้องซื้อให้แต่โดนแล้วตั้งแต่ไปล่ำอยู่เมือง
อันนี้หกร้อยเก้าเก้าหกร้อย
นั่น
เลย
เก้าสิบนี่แต่ว่ามันยาวเดะนี่
แล้ว
อยู่ชัยภูมิพุ่นล่ะ
ดี อันนี้ใส่ดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าปัน
บ่
แมนอัน
ในบรรดา
ไม่ได้เอามา
นี้ใส่ดี
ขา
ใช้
ของข้อยก็ตั้งได้เดะนี่
มันเพราะว่ามันถือ มันพับเก็บง่ายเนี่ย มันพับเก็บง่าย
แมน
ลองเบิ่งนี่บ่เชื่อน่ะ
โอ้อันนี้มันหนักโพดแหม
เดี๋ยวก็จะเอามาขาย
บ่หนักดอก
แม่ถ้าใครจะเอาน่ะสั่งได้เดี๋ยวออเดอร์ให้ใช่
สั่งสองอัน
ป๊าดสองอะไรติ
เอาคือขอยก็ซื้อสองอันได้ล่ะ
บ่
ก็เฮ็ดเสียเลย
บ่คันคันเจ้านี่ข้อยว่าขาตั้งหนึ่งไลฟ์สดตั้งหนึ่งเฮ็ดคลิปมันจั่งสิทันเวลาเดะสมมุติไลฟ์สดอยู่จั่งซี้น่ะโอ๊ยอันนี้น่าสนใจถ่ายคลิปอีกอันหนึ่งตั้งสองอันเลยบอสโจแฮ่งสามพู้นเดะ
สองเครื่อง สามก็สร้างเสียหมด
เอ้า
เสียคือกัน
สวัสดีครับคุณครูคนนั้นคุณครูว่าแบบว่าคุณครู
คุณครูทักทาย
เอาอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ซักทักทายคุณครูกรรชัยแหม
โอ้สวัสดีนักเรียน
มีไล่เราเดี๋ยวนี้
คุณครูปันปันเนี่ยเนี่ยคุณครู
อันนี้คุณครูกรรชัยนะครับ
พี่ปอมาอีกแล้วมีคนถามหาได้มาอะไรหนูนะแต่มาอะไรหนูมีคนถามหา
บ่
ก็ซ้อม
เพราะไม่ค่อยได้ถ่ายไม่ได้อยู่ด้วยกัน
วันนี้มาซ้อมนะครับวันนี้
ถามจั่งใดอั่นขายของเนาะ
บ่ได้ขายช่วงนี้บ่ได้ขายเลยว่ามีแนว
เออ
บ่คันมีแนวน่าสนใจออกไลฟ์ข้อยก็สิมาอั่นถามซื้อเลาอยู่
ขาย สมุดบ่มีแนว
ฝันเห็นผู้เฒ่าตาย ตายแล้วก็ฝืดไหม
ตื่นมามื้อใดโพสต์กานต์ชัยได้แต่เลขเด็ดพี่น้อง
เลขอีหลี
พ่อเด็ก
ก็สิเปิดสำนักอยู่ดอกข้อย
บ้านี่
เพราะ
ว่า
เลขเดียวกันกับฝันมือก่อน
ว่าเพิ่งทองก่อนล่ำเมื่อคืนนี่
เออ
สมุดทอง
เดี๋ยว
โอ้ใกล้มื้อจั่งสิบอกพี่น้องติ
แล้วเพลงเดียวพร้อมเพลงหยอง
ใกล้มือโพดมือ
มันสิเคลื่อน
มือเลนโพด
เออ
มือเลขออกโพด
เพลงนี้
ข้อยสิลองจักสิบคูณสิบอยู่ดอกซั้น
ครับเบิ้ง ยังซื้อเหรอ
<laughs> เอาพอได้ลุ้นเนาะ
สำเนียง
ข้อยบ่ซื้อเลขจักเทื่อเว้ย
เพลงยังพูดกัน
ซื้อมันบ่ ขนาดคิดก็ยังบ่ใกล้อยู่ก็เลยบ่อยากซื้อ
เจ้าก็ไม่รู้ว่าหนูก็บอกไปไหนด้วยกัน
เพิ่นนัดจักโมงนี่บ่ายสามบ่
บ่ายสาม
มื้ออื่นบ่
ไอการใช้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องคลิป
มื้อนี้ เอาคือแลงแท้สามมื้อนี้มันบ่ายสามสิบห้าแล้วข้อยมาฮอดตั้งแต่บ่ายสองคือข้อยว่าจั่งใดก็ต้องเห็นไอ้กานต์ชัย
เออ ขอยมาสองรอบขอยเมื่อแล้ว
บัดนี้พอไลฟ์ เออพอดีมาไลฟ์สดขึ้นเพิ่นว่ากานต์ชัยได้สองคลิปแล้วว่าซั้น
ผู้ใดว่าโอ้
พี่น้องพี่น้องบอกข้อยแล้วในไลฟ์สดข้อยก็เลยว่าป๊าดสะดอกว่าเป็นเจ้าของมาฮอดก่อนบัดใดแท้
เอ้า แม่พญามาแล้วบ่แม่พญาเนี่ย
แม่นแม่พญาอั่น
มาแต่ยัง
เพิ่นย่างไปทางหลังบ่ได้บ่เอิ้นเพิ่นมานั่งพี้นำแต่ว่าเพิ่นมากับทีมงานเพิ่นเดะ
เดี๋ยวก่อนอะไร จานอิงไปไหนวะ
ก็จังไหนจังสิไปหาเราบ่
อิงไปใส่อิง
จังไหนหาเรา
ตอนนี้
อืม
อาจารย์ทีนอาจารย์อิงไปไหนอ่ะ
อ้าวคือถามหาแต่ผู้เดียวแท้
หาผู้เดียวเป็นคนไหนใจ
อ๋อเอาก็คิดฮอดแล้วแหม่บ่ได้
คู่จิ้นก็ไปว่าหั้นเดะ
กูจิตใด
ดูกดูกกับอาจารย์หวัง
อุ๊
ฮะ
กูจิตน่ะไปกินแต่เขา
บ่
อาจารย์ดูอาจารย์
คือเห็นลงคลิปกินไปแล้วรอบหนึ่ง
มาบ่มื้อนี้
ท้องเหรอ
บ่
มาบ่มื้อนี้
เปาผู้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรใช่
บรรยากาศก่อนซ้อมนะครับผม
แม่นครับ
แน่นอน
คุยจะเรื่องอะไรแต่ไม่ค่อยได้
กำลังทยอยกันมาพี่น้องผู้ใดมาอีกรถแดงแดงมาอีกว่าหั้นนี่
เต็มเอิร์กทุกมือ
อื
ทุกครั้งที่ไร
ม
บรรยากาศ
ลำกรลืมบอกไหมมุกดาหาร
ก่อนซ้อม นี่ซ้อมซ้อมซ้อมใหญ่ครับผม
นี่คอยเอามาจ้า
ใครแหน่บ่ถูก
ถ้ารู้บ่ว่าลืมบอกนี่
บักคำผานญ้อง
ถ้าเราตั้งเป็นเพลงแล้วคนอะไรนี่ มันลืม
อันนี้แฮ่งมาตั้งอันข้อยลืมใจไว้โกสุมบัดนี้
โอ้ผู้ใดตัด
จะแม่นหลายกล่องเนาะ
โกสุมลืมใจไว้โกสุมก็สิงมหาเอาแหล้วน้ำท่วมเนาะ
เพราะว่าแม่นอัน
อยู่แถวบุ้งแหมน้ำท่วม
เออ
อันนี้ท่านเนี่ยครบซองซื่อๆคุณสอนละมาแล้วคุณ
มาอีกแล้ว
มาแล้วปะเดี๋ยวถ้าบางคนสิหนีออกเปิด บ่อะไรแล้วเอาอัด
แล้วเขาวิดีโอ
อัน
ของ
คลิป
แม่นข้อยไลฟ์ไปแล้วว่างหั้นนี่รอบหนึ่ง
พ่ออัดที่แล้ว โอ้
นั่งเว้าอยู่นี่คนเบิ่งพันพี่น้องเบิ่งพันกว่าคนพู้นเดะ
เริ่มทยอยมาแล้วพี่น้องค่ะอาจจะรวมตัวกันอยู่นี่แช่ของเฟซก็ลืม
นั่งเว้า คันมาโดมพี่น้องเบิ่งหลาย หิวดู๋ร้าย
แล้วพ่อคนคือบ่เลื่อนบ่เลื่อน
ไปกินขั้ว
แชร์ของเฟซ
โอ้มาดู๋นี่บ่แม่นหยังมากินข้าวโอ้
อ๋อไม่เป็นอย่างนั้น
บ่ได้แท้พี่น้อง
แชร์ ลืมแชร์
เกือบโอ้
ลืมใจไว้ที่มุกดาหาร
ละมึงกับทายมาอีกจักช่องหนึ่งนะเปียง ทายมาอีกจักช่องเนี่ย
กีฬาล่าอยู่เท่าไหร่แล้วก็ถาม
สามสิบ
เจ็บ
ฮะ เช้าก่อน
ฮะ
แล้วชอบแปดเช้าก่อน
ยี่สิบเก้าเลย
มาสอบเพลงหยังนอมื้อนี้
อืมอ๋อบัญชีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกทีไม่ได้เอา
ยังว่าไปเลย
เอาลำขึ้นมาผู้เดียว
เอาเสียแล้วมากับไผ
โบโบมาคุยในช่องปันปันเร็วๆ
เอียง ยกอ่อยยกครู
ว่าปันปันอยากซื้อตั๋วเฮ็ดจังไดลูกบอกเพิ่นแหน่
อีลามึงเตยเพลงนี้
เออเอออยู่น้ำ
ซื้อตั๋วจังได
ลืมใจไว้มุกดาหาร
กันเอออยู่น้ำกัน มันเป็นคู่จิ้นนะอยู่
เขาเพจ
โอนมาที่เลขบัญชีหยังเกาะก็ลืมซะ
น้ำกัน สามสามแปดศูนย์สี่สามห้าสามเจ็ด
บ่แม่นบ่แม่นเลขบัญชีเจ้าเลขบัญชีบอสจั่งใดยังมาขายบัตรโอนเข้าบัญชี
โอ้ ได้ได้บ่
เพิ่นติดนิสัยน่ะนะ
เจ้าของ ซื้อบัตรโอนเข้าบัญชีเจ้าของบ่แม่น
พี่น้องคะวิธีการซื้อบัตรง่ายๆเลยค่ะเขาไปเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพอเขาไปเพจปุ๊บจิ้มพิมพ์
เออพี่จัง
พระเอกบ่เว้าเก่งกว่าเก่าแล้ว
ขอความพี่น้อง
เราก็ส่งหมายเลขบัญชีไทย
ทักขาขอความอาจ
แม่น
พาณิชย์
อยากโอนซื้อบัตรค่ะวางสิ
ห้าสามสองบ่
เพิ่นติส่งมาให้เลยทันทีนะคะ
สี่ศูนย์เจ็ดเก้าสามแปดอันนี้อะไรนี่อันนี้คนละบัญชีแต่
คนละอันอัน
เอาบัญชีล่าสุดที่แกโพสต์อะ
เก้าสามเก้าสองนี่แหละอันอันเอียงอยู่
อืม
เบิ่งบัญชีที่เป็นแรกของโพสต์อะ
มันมีหลายบัญชี
เอฟซีสปป.
ไปเบิ่งเนี่ย
ลาวสำบายดีสำบายดีพี่น้องสปป.ลาว
วิธีการซื้อยังไงพี่น้องเขาไปหน้าเฟซเอยหน้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเลื่อนเบิ่งค่ะเพิ่นสิมีบอกประกาศทุกอย่างเบิดเลยจดไว้เรียบร้อยเพราะว่าปันปันจำบ่ได้
แม่นมีมีประกาศพร้อม
<laughs> คันจั่งใดก็ทักแชทส่วนตัวมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวไลฟ์เสร็จปันปันจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
โบ้ปันปัน ผู้สร้างผู้สม
อยากเห็นคู่จิ้นนั่น
เห็นบ่ลืมบอกไว้มุกดาหารคู่จิ้นใหม่
เออคู่จิน
ติ๋มไหล่เนาะ
รอคู่จื้นใหม่นะ
ติ๋มไหล่
เราไปใส่หลังเรามาไปนี่
บ่นี่มาแล้วเพิ่นเพิ่นปวดเอวเมื่อคืนนี่
ขนมมา
ผู้ใดก่อนนะติ๋มกุสุ
รอคู่จิ้นแสงทองฟินแลนด์โอเคค่ะนะคะสวัสดีค่ะเอฟซีจากแสงทองฟินแลนด์กับเขามาเบิ่งเป็นบ่
แม่น ถูกถูกกันมาฮอดก็ไปจัดการเขาโลดเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
บอดตัว
ว่าแต่เปิดตัวเปิดตัวแล้วก็ถูกด่าถูกถีบโลด
ฝากเข้าทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยเด้อแล้วพวกเราก็สิซอยยินดีต้อนรับนะคะต้อนรับ
บอดตัว
โตโกง
น้องๆจากฟินแลนด์ด้วย
โกงอีหลีอีหลอนี่
แต่ยังก่อน
จากพี่น้องทาง
แสงทองฟินแลนด์สนอกย่อจากฟินแลนด์ของเขาไปมาจากฟินแลนด์
แสงทองฟินแลนด์
<laughs>
พี่น้องคันบอกคำนี้เพิ่นรู้จักโลดว่าฟินแลนด์ฟินแลนด์
เพื่อจะออกมาแสงทองฟินแลนด์
ปากจะนั่นคือเปื่อยออกมาพี่
หนูบ่
เออไปกินยังมา
หนูกินอัน
กินไก่ดิบบ่
พ่อหนูลากผมกินในน้ำบนบกหนูบ่ค่อยกินดอกไก่นะ <laughs> เก่งบ่
เว้าใส่กัน
อันนี้เขาไลฟ์สดเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ถ่ายอาจารย์นี่ล่ะเป็นบารมีค้ำช่องข้อย
ปันรอลืมใจไว้มุกดาหาร
คำ
<laughs>
คำคือคำกล้วยเลยวะ
เออ
สิบอกว่ามี เอฟ ซี ทักมาบอกว่าถ้าร้องเพลงสาวติ๋มยิ้มบ่หวานไหลนะให้สิให้หมื่นห้า
ถ้าหน่อยสิลองได้นี่สาวติ๋มโยพัน
อ่าผู้ใด
หนูร้องบ่ได้ <laughs> หนูกำลังซ้อมอยู่
ให้ลาหน่อยนี่ไม่หรอก
แล้วเห็นหน้าเขามาเป็นแว่น
ตาติบอยู่เมื่อวาน
แล้วเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นหรือแม่นแฟนเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดเพิ่นสิให้ข้อยบ่นี่ข้อยร้องให้ฟังซุมื้อมันจื่อได้เลยแม่
สวัสดีจ้าปันปันมาจะอย่าพ่อเนาะ
แม่แม่ปานีร้อง
หาเพลงมาลอง
ส่งยิ้มให้นิดน้อยยามๆบ่ได้เป็นคนงามส่ำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอ้ายอย่าหวานคำค้างคันสิเอาเงินวางให้ไปจ้างหม้องอื่นสะเดใจเอ่ยติ๋มบ่เคย
เมื่อวานถึกจม คนข้างหลังแบบอารมณ์บ่ไปนำ เบิ่ง เจ้าน่ะล่ะอารมณ์บ่ไป
เงินเงินแสนสาวแป้นละสาวแต้นยิ้ม
เฉยนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หวานสาวแต้นละสาวแป้นยิ้มหวานบ่เห็นมีจานสาวบ้านนั้น
เป็นมาดเพิ่นพี่น้อง
คนเบิ่งหลายไปไหนล่ะแปดร้อย
เลย
พี่จ๋าก็อย่ามาตีเธอเลยอะไรอย่างจำบ่ได้จำได้ส่ำนี้
จะเลยอย่ามัวเยอะๆวัดยิ้มยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าผู้ยาละนาด้านมือบอน
โอ้ยประยุกต์สะดุ้ง ยกแรก บอก
สงสัยเห็นไผมาก่อนสิกลับไปนอน
อันมากก็เห็นมันอยู่แถวนี้แหละ
กอดมอน
กอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนกอดหมอนวุ่นวาย
แม่พญามัน
สงสัยอ้ายสิเห็นแล้วไผยิ้มก่อนสงสัยอ้ายสิเห็นแล้วไผยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่น
แม่พญาใด
แม่พญาลุง
เห็นหน้าว่าติม
ลุงเอียงก่อน
ขอแต่ยิ้มนิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามส่ำสาวชาวบ้าน
ย่างบ่ได้
สงสัยเสียโบสอนร้องให้ล่ะพี่น้อง
เออไปสอนกันไปสอนกัน
แล้วก็แบ่งเปอร์เซ็นต์มาให้เขา
พูดไปสอนกันอยู่
ไม่ผู้สอนได้ผู้สอน
สองร้อย
โอ้
ไปสอนกันอยู่โพดโฮมโพดโพดโพดบรรยากาศเย็นๆเออสอนนะที่จ้าในเก่า
สั่งนั่งข้างโพ้นติ บ่แม่นปากทางข้างบนที่เก่าหั่น
เอ่อปรับความชัดมุมขวาบนค่ะสามจุด ปรับความชัดนะคะ
วัดศิวดลโทรมาหยังนี่
โทรหาขอยกับบลาผมนะ
เอาคือบ่รับ
คนท่าทายคือคือ
เจ้าเคยเอา
เออก็ถ่ายคลิปอยู่วัดศิวดลนี่
ใช่เหรอ
มาบ่เป็นบ่มาโดมนี่คือจั่งใดนี่วัดศิวดลเว้าในไลฟ์สดเลยนี่
แมวล่ากี่โมงครับสายซูมสายซูมถามแมวล่ากี่โมงครับ
เห็นบ่กุญแจ
เจ้ามาถามข่อยได้จั่งใดเจ้าเป็นคนเฮ็ดงานกับบอล
เออ ทักไปหาโจยุมานิน
เธออยู่ไสนี่
ทักไปหาหนุ่มโจโดมานิน
บอกศิวดลโทรหาไอ้เข็มแหน่นี่คือโทรมาหาข่อยนี่มาโดมบ่ถูกบ่หรือจั่งใด
อยู่ในมิเตอร์น้ำหน้าห้อง
ส่องดูหันมาไป
เมื่อคืนมวนคักแมนค่ะมวนมุนอุยปุย
ลูกบ่ได้บ่ ลอย
เอฟ ซี ทักมาด่าวันปันวันอย่าเต้นแห้งไหลเพิ่นว่า
เออ
หันนั้นน่ะจมว่าปวดแขนปวดขาสิไปเต้นนำเพิ่นอยู่เพิ่นว่า มันม่วนน่ะนะเห็นหมู่หลาย
ไอ้วัดทักมาถามว่าอยู่ไสพะนะอยู่โดมเด้อไอ้วัดเด้อเขานัดซ้อมบ่ายสาม
ปันฟอนงามหลายอย่าฟ้อนไปทั่ว
ฮ้องเพิ่นแหน่เพิ่นอยู่ไสบุ
ทั่วเดียนหลายขอบคุณหลายๆค่ะ
ฟื้นแล้วบ่
มีคนอั่นทักมา เอฟ ซี ทักมาได้เป็นปันบ่แม่นด่าดอกเชิงว่าสอนนี่แหละหลายคนอยู่ค่ะสี่ห้าคนทักมาคำเดียวกันเบิดในไลฟ์ก็ไปจ่มว่ามันปันอั่นย้านเต้นแรงคือเขาแหละมันบ่คือพะนะ
มื้อคืนนั่นอิหยังก็สาวจ้าไข่มุกนำว่าซั่นเขาว่าแม่นอั่น
เออนั่นล่ะ เต้นนำสาวชานั่นล่ะ
ลมหัวกุด
บัดนี้เพิ่นเลยว่า
ใส่เอาซั่นบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
บ่แม่นเมาเหล้าขาวอยู่นั่นก็ได้
<laughs>
บ่แม่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้ทางรถแห่มาโดนปกติเด้าอยู่หน้ารถแห่
โอ้แต่คอนเซปต์เพิ่นสไตล์เพิ่นจั่งซั้น
แม่นสไตล์แบบมันม่วน
อืม แบบเมียบซุมเมียบนำนำถนนนั่นติ
เมบเมบแล้วก็เด้า
ประมาณนั้นแต่เราเฮ็ด
ป๊
ขี้ดิน
บ่ได้ดอก
าด
เมบแล้วก็เด้าขี้ดินไหม
เจ้าเฮ็ดเบิ่งดูหา
เฮ้ยเห็นเพิ่นกลิ้งคุลุกคุลุกพอลองเฮ็ดเบิ่ง
บ่เฮ็ดแล้วมันก็เลิศแล้วเนาะ
ไม่เฮ็ด เรา <laughs> เราเฮ็ดก็ได้ได้
เห็นคือลิซ่าแม่ลิซ่าแบล็คพิงค์
หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วเนาะเราเฮ็ดก็สิได้หนึ่งหกหกเก้าแล้วเนาะหนึ่งเก้าหนึ่งพะนะ
น้องมินนี่ร้องได้แล้วมากัน
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับพบกัน
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
คลิปหน้านะครับผม พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ
เว้าตามอาจารย์พี่น้องเว้าตาม
สวัสดีครับผม
มันเสียภาพนางเอกมันสิยั่งบ่ล่ะพี่น้อังไปนำทีมแมวล่าดูไหลกัน
ลำลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้นะคร บ